รีวิวสอบสัมภาษณ์สัญชาติเกาหลี 대전 สองพันยี่สิบห้า เขตที่ขึ้นชื่อลือนามที่สุด สองพันยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่จุดหนึ่งหก ยื่นเอกสาร สองพันยี่สิบห้าจุดศูนย์ห้าจุดสองหนึ่ง ข้อความขาเขาเข้า ล่วงหน้า หนึ่ง เดือน แจ้งวันที่เวลาสถานที่สอบ สองพันยี่สิบห้าจุดศูนย์หกจุดสองเจ็ด สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ห้อง B วันที่สอบ รวมตั้งแต่ยื่นเอกสารถึงวันสอบประมาณ สอง เดือน ตอนยื่นเอกสาร เจ้าหน้าที่แจ้งว่าประมาณ สอง เดือนจะเรียกสอบ ก็เลยอ่านแบบวันละนิดละหน่อย เพราะไม่อยากกดดันตัวเอง พอข้อความเข้าเท่านั้นแหละค่ะ ไม่เป็นสุขเลยทีนี้ ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน บทที่หนึ่งยังไม่จบเลย เหลือเวลาหนึ่งเดือนที่ต้องจำให้ได้ทั้งหมด คิดว่ายังไงก็ไม่น่าทัน ทำใจล่วงหน้าแล้วว่าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร ค่อยไปสอบซ่อมเอา แต่ก็จะทำให้เต็มที่ สตาร์เทคนิคอ่านหนังสือฉบับรวบรัด ส่วนตัวไม่ได้ฟังคลิปใน YouTube เลยเพราะเวลาจำกัด หนังสือที่เราใช้หลักๆ เลยคือ หนังสือข้อสอบคีมวาเมียนจอบชิมซาของปี สองพันยี่สิบห้า แปลเองทุกข้อ ใช้ ChatGPT ช่วย ง่ายและเร็วที่สุด นั่งหา keyword เอง จดใส่สมุดเล่มเล็กๆ วันละ ห้าสิบ ข้อ plus พร้อมจำทุกวัน อันไหนยากมากๆ ผ่านไปก่อน ค่อยมาย้อนจำทีหลัง จนครบ เจ็ดร้อยสิบสี่ ข้อ เหลือเวลาอีกประมาณ สิบ วัน เรามาอ่านเนื้อหาตั้งหากทีหลัง ให้เข้าใจที่เราจำไป ช่วยให้เราจำได้ลึกขึ้นกว่าท่องจำ แล้วมาอ่านหนังสือ ควบคู่กับทำแบบฝึกหัดของสอบสัมภาษณ์สัญชาติเกาหลีกับเยจูซ้ำอีกรอบ เน้นให้แน่นขึ้นไปอีก plus ดูไลฟ์สดเพจเวียดนาม อีนามยอง เพื่อฝึกถามตอบ ฟังตอนแรก ๆ ท้อมาก เพราะพูดเร็วมาก จับใจความไม่ทัน พอฟังไปเรื่อยๆ มันเหมือนมันจับจุด keyword ได้เองอัตโนมัติ อันนี้แนะนำก่อนสอบสักอาทิตย์ ซ้อมตอบคำถามให้เยอะที่สุด ช่วยได้เยอะมากๆ เพราะสถานการณ์ตอนนั้น ความตื่นเต้นมันจะกลบทุกสิ่งอย่าง วันสอบไปกับสามี แต่กรรมการไม่ได้เรียกสามีเข้าไปด้วย เข้าไปคนเดียว กระเป๋าของทุกอย่างวางไว้ที่ห้องรอสอบ เอาไปได้แค่เวกุกอินถึงรกจึง เข้าไปมีกรรมการสองคน ผู้หญิงกับผู้ชายค่อนข้างมีอายุ ก่อนสอบถามชื่อ เรา เลขบัตร อยู่เกาหลีมากี่ปี และอธิบายขั้นตอนการสอบ ว่าเวลาตอบให้ลงท้ายด้วย뭅니다 습니다 ทักว่ารู้จักคนชื่อนี้ คนไทยเหมือนกัน มาสอบวันนี้ อยู่เกาหลีมา ห้า ปีเหมือนกันด้วย เลยบอกไม่รู้จักค่ะ กรรมการบอกบังเอิญจัง ดูเหมือนกันมาก ฮ่าฮ่าได้อ่านหัวข้อ한국의 전통 결혼식ถามเช 전통 결혼식 의미는 무엇입니까? 담채 대주와 밤은 무슨 의미를 가지고 있습니까? 담채 기러기는 무슨 의미 가지고 있습니까? 담채 두 볼과 이마에 찍는 것은 무엇입니까? ข้อนี้ปัญหาเลยค่ะ 꼰지는 어디에 찍습니까? เราฟังว่าถามทั้งสองจุดเลยตอบทั้งแก้มทั้งหน้าผาก โดนดุเลยค่ะ ว่าถามจุดไหนตอบจุดนั้น จะตอบนอกคำถามทำไม ข้อนี้ถือว่าตอบผิดนะ ดึงจ้าเจอข้อนี้ไปใจเริ่มเสียเลยค่ะ สติหลุดไปแล้ว ฮ่าฮ่าเสร็จร้องเพลงชาติ จังหวะร้องเพลงชาติ ความที่อารมณ์ยังค้างอยู่ ลืมเนื้อค่ะ หยุดไปกึกหนึ่ง แต่ก็กลับมาต่อจนจบ ถึงเริ่มเข้าคำถาม 한글입 캉핀함 หนึ่ง 산채보험 설명해 주세요. 한글입 캉핀함 회사에서 일을 하다가 사고가 다치면 사람에게 보장해주는 보험입니다. ข้อนี้โดนอีกแล้วค่ะ กรรมการผู้หญิงคนเดิม โดนหนักกว่า part อ่านอีกค่ะ เสียเวลาไปประมาณ สิบ กว่านาทีได้ เพราะโดนจี้ต่อให้อธิบายต่อ ว่าแล้วมันมีประโยชน์ยังไงที่ไหน อะไรบ้าง นี่ก็จำไปเท่านี้ก็ตอบวนกันอยู่พักหนึ่ง กรรมการผู้หญิงบอกพักข้อนี้ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาตอบใหม่ เสียเวลากับข้อนี้นานมาก สุดท้ายวนกลับมาคำถามนี้ อีกหลังจากเสร็จทุกข้อแล้ว เรานึกไม่ออก พูดเท่าที่รู้ จนไม่รู้จะตอบอะไร แล้วก็ไปเอาคำตอบของคุงมินกอนกังโบฮอมมาต่อ ว่า의료비 지원받을 수 있습니다 เอ้า ถูกเฉย บอกนี่แหละ นี่แหละ แล้วเอาไปใช้ที่ไหน เลยตอบเปียงวอน กรรมการบอกนี่แหละคำตอบที่ต้องการ มีการบอกต่อว่า เธอต้องรู้ข้อนี้นะสำคัญนะ ถ้าวันข้างหน้าเกิดเธอไปทำงาน เธอต้องรู้สิทธิ์ที่เธอควรจะได้ ในใจคือแบบเกิดแต่กับกรูดที่แท้ทรูฮ่าฮ่าฮ่าหนึ่ง 산채보험 설명해 주세요. 한글입 캥핀함. 남한에서 가장 높은 산이며 제주도에 있는 제일 높은 산은 무엇입니까? 한글입 캥핀함 한라산입니다. 능산체 캥핀함 가짜 이름이나 다른 사람 이름이 아닌 오직 본인의 이름으로만 금융거래를 할 수 있도록 한 제도는 무엇입니까? 능산체 캥핀함 금융실명제입니다. 능산체 캥핀함 우리나라의 전통적인 행사로 겨울 동안 먹기 위해 김치를 한꺼번에 많이 담그는 일은 무엇입니까? 능산체 캥핀함 김장입니다. 능산체 캥핀함 단군왕검이 기원전 이십삼 십삼 년에 우리나라의 최초인 국가를 세웠습니다. 어느 나라입니까? 능산체 캥핀함 고조선입니다. 능산체 캥핀함 후 삼국을 통일하고 고려를 건국한 왕은 누구입니까? 능산체 캥핀함 왕건입니다. 능산체 캥핀함 닭에 인삼, 대추, 찹쌀 등을 넣고 푹 와서 먹는 한국 전통 보양식으로 주로 여름철에 많이 먹는 음식은 무엇입니까?
หนึ่ง 산책형 핀함 삼계탕입니다. หนึ่ง 산책형 핀함 국회가 만든 법을 기반으로 하여 국민에게 필요한 정책은 직접 집행하면서 나라의 살림을 이끌어 가는 것은 무엇이라고 합니까? หนึ่ง 산책형 핀함 선거입니다. X ข้อนี้ตอบผิดเหมือน M จริงๆต้องตอบแห่งจองบู